สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พามาชมศิลปะอีสานครับ เช่นเคย งานฝีมือล้วนๆ นี่งามแต่ว่า อีเต็งตัวนี้ไหม ยังงามนะครับ เหลี่ยมงงๆ นี่คือศูนย์ภูมิปัญญา ชาวบ้านอีเต็งไทยชัยภูมิครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวขาว ตำบลชีลอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ คลิปที่สองรองลงมาครับ จากวานนี้ครับ วานนี้เพิ่นถามผมเนาะ อยู่หม่องใดท่าน
นะครับ
หม่องเฮ็ดอีเต็งอะอยู่หม่องใดท่าน
ไอ้บ้านหนองบัวขาว
บ่ยังว่าแล้วผมก็เลยบอกว่าหนองบัวขาวซะเนาะ
หนองบัวขาวอยู่ข้างแสงไทย ศูนย์ภูมิปัญญาไทยไหม
อีเต็งไทยชัยภูมิ น่าจะขึ้นอยู่มั้ง GPS ครูเบิร์ดเฮ็ดไว้อยู่มั้ง
ไอ้ศูนย์ภูมิปัญญาขึ้นเลยครับ ศูนย์ภูมิปัญญาไทยขึ้นเลย
ศูนย์ภูมิปัญญาไทย โอ้ มีเจ้าของแล้วด้วยเนี่ย ทั้งมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของ โอ้ ขนคิงลุกยามๆ ปะ บ่เคยเห็น สะออนฝีมือเพิ่นครับ ผ้าขาวม้าเนี่ย มักแต่ผ้าขาวม้าแล้วปะ สวยงามมากครับ งานฝีมือจากอีเต็งไทยชัยภูมิครับ ศูนย์ภูมิปัญญา ชาวบ้านครับ เฮ็ดอีเต็งเฮ็ดพิณครับ อันนี้งานครับ เพิ่งเริ่มขึ้น เอา มันคือมีคอยาวคอสั้นเป็นเบียดดีครับอันนี้ นายช่าง อันนี้เป็นเบียดดีครับ โอ้ ผมว่ามันคือยาวๆ กว่าเขาซะเนาะ นี่ครับ อะไรหนู สวัสดีขึ้นแต่ละอันบ่ธรรมดาเนาะ โดนเติบเนาะ
แม่นนะครับ ใช้เวลา
เพราะเราเป็นงานฝีมือ อันนี้พิณโป่ง มีหลายอย่างให้เลือกครับพิณโป่งไฟฟ้าครับ พิณไฟฟ้าอีเต็งไฟฟ้าครับ ภาษาอีสานตะกี้เพิ่นเอิ้นอีเต็งเนาะ ภาษาปัจจุบันจะเรียกพิณ อันนี้เป็นศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นศูนย์ภูมิปัญญา ชาวบ้านครับ อีเต็งไทยชัยภูมิครับ อันนี้ของเก่า เพิ่นคงที่รื้อขึ้นมาเฮ็ดใหม่ นะครับ นี่เบิ่ง ก่อนนี้มาเป็นนี่เบิ่งลายไม้เพิ่นครับ ต้องเบิ่งลายไม้ให้มันเป็นเบิ่งสีสันวรรณะโอ้งามไหมตัวนี้ไหมมักใช่ปะ ตัวนี้ยังสวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนน้อง นี่คือโรงงานครับโรงงานของ อาจารย์ดร.โสโชคสู้ดนตาดครับ หรือว่าศูนย์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศูนย์ภูมิปัญญา อีเต็งไทยชัยภูมิครับนี่พี่น้องต้องการ พิณเด้อให้ลูกหลานเขาหัดเล่นครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีดีงามไว้ครับ คือจังอุบลครับที่เพิ่นได้เฮ็ด สืบนอเทียนแนวโดยตะกี้กับพ่อ ท้องใสทับถนนเนาะก็ปั้นลูกปั้นหลานสืบนอเทียนแนวออกมาได้หลายอย่างหลายอันครับ บ้านเฮานี่ก็มีครับหม่องผลิตชัยภูมิครับที่นี่ครับที่ผลิต พิณ หรืออีเต็ง บ้านเฮากับ อาจารย์โสโชค ดร.โสโชคสุนนตาดครับนี่แหละหม่องเราบริหารจัดการ ลูกไซเราก็มาเฮ็ดต่อ อาจารย์เบิร์ดครับ เราเปลี่ยนชื่อเป็นครูเบิร์ดอะ บ่เปลี่ยนชื่อร้อนชื่อแท้เนาะ
เก่าแล้วครับ
แต่ก่อนชื่ออย่างคุณากรอย่างมือ
คือเก่าแล้วครับ
คุณากรสู้นนตาดคือเก่านี่ครับเบิ่ง ทีมช่าง เขาเรียกอย่างในช่างทำเฟดเต
นะครับ
ติดเฟดนั่นบ่นะเฮ้อนะ
แต่งเฟสครับ
แต่งเฟดติดเฟดครับ มีระยะของมัน
อย่างมันเขาวัดระยะไว้แล้ว
แค่เซาะร่องแล้วก็ติดตาม ที่เราวัดไว้แล้วนะครับ
แม่นครับ
รับประกันความม่วนครับ มันซ่อมได้บ่ครับพิณเนี่ย
สอบได้อยู่ครับ
มีปัญหามาซ่อมได้บ่
แต่ ถ้าค่ายอื่นบ่อยากค่อยรับเลยครับเพราะมันเฮ็ดบ่ทัน
อ๋อถ้าของเจ้าของ
ถ้าค่ายแม่นค่ายของเจ้าของรับเอารับตลอด
ของผู้อื่น มันทรง
มันเขาเจ้าแล้ว
บ่แม่นมือเจ้าของมันบ่แม่นงานเจ้าของแล้วเบิ่งยากเฮ็ดยาก
แม่นครับมันเบิ่งยากนั่งเทิงเขาเจ้าแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้บ่ได้จนมาหาผมอะนะ
ดีบ่ดีเฮ็ดไปแล้วบ่ถูกใจอ้างค่ายนั่นค่ายนี่กันบ่
ก็แม่ นครับ
หลายอย่างเนาะคนนะ
มันหลายอย่าง มันขึ้นมันถ้าขึ้นไม่อะดีที่สุด
อันนี้ต้องเอาไปลงอีกมันบ่เนี่ย
อะไรครับ
ลงแรก
นะครับ
ฮะ
บ่ได้ลงแล้ว
บ่ลงแล้วมันบ่
ครับ
มันนี่เหลี่ยมด้วยซะนะ
อะไรครับ
มันสี่เหลี่ยม
เหลี่ยมเดี๋ยวผมเทียนให้เบิ่ง
เตี้ย
ครับ
ต้องไปขัดอีกกันบ่เนี่ย
ต้องเอาเขาต้องเอาน้ำยาขัด
อ๋อ คือทำ
เพราะว่า
ลงแล้ว
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นไอ้บ่ใส่เคลือบบ่ได้เคลือบยูเทนไงบ่าเหนียว
อ๋อ
ที่กดยังไง
เน้นให้มันมึนเล่นง่าย
มันเล่นง่ายมันเล่นง่ายไง
นี่เป็น EP ที่2คลิปที่2ครับมื้อนี้พาเด็กน้อยมาเรียนนำครูเบิร์ดเป็นมือที่2ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเพื่อเป็นการช่วยกันลงโปรโมทสินค้าไทยในชัยภูมิมันบอกจะว่าฝีมือคนไทยนะครับเนี่ยฝีมือล้วนๆงานฝีมือล้วนๆเนี่ยถ้าเป็นงานโรงงานไว้ก็นี่เห็นบ่ไอ้จะว่า
แม่นครับ
ปึ๊บเขาเดี๋ยวจักดีบ่ดี
ดีบ่ดี
ขายอย่างเดียว
แม่นเอาอย่างเดียวปริมาณอย่างเดียว
อันนี้ช่วยได้แต่ละตัวครับเบิ่งดู
แม่นครับ
ถอดคอถอด เขาเอิ้นนี่หยังไอ้อันอุงปุ้งมันน่ะตามภาษาทางเพิ่นน่ะ
นะครับ
อันองปุ้งมันน่ะในองปุ้งจังซี่เอิ้นนี่หยังตัวพินแม่นบ่เนี่ย
เอาพินตัวพินนะครับ
อันเนี้ยเต้าพินตัวพินบ่เนี่ย
ครับตัวพิน
ตัวนี้คืองามนี่
หน้าไม่พยุงนะครับ
เตี้ย
หน้าแม่น
ป๊าด
หน้าไม้พยุง
ผมว่างามหลายไหมตัวนี้ไหมกูเราบังลายดู
เป็นหน้าไม้พยุงครับ
ลายด้านหน้าลายด้านหลังครับงามตัวละหน่อยบาทได้เลยตัวเนี้ย
หมื่นประมาณหมื่นแหละหมื่นแหละ
ไม้พยุงครับ
ครับ
อีเต็งไทยจากไม้พยุงหนูอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่าไปจับของเพื่อนเอามันจำหน่ายตามเกรดไม้กันวะครับ
แม่ครับเกรดไม้แล้วก็ความยากความเฮ็ดยากความหยังนี่แหละ
โอ้
อยู่ที่กับอะไรคอนแทคพร้อมอะไรเพิ่นสิใส่แบบยี่ห้อดีเอาก็เอายี่ห้อดีให้เพิ่นนะเอาเกรดปานกลางเพิ่นอยากแล้วแต่ลูกค้ามันอยากได้ราคาแบบไหนไง
สุดยอดสุดยอดผมเห็นฝีมือเจ้าแล้วผมมักอ่อนซ้อนปะนี่คือทุกตัวจะมีแบรนด์นี่บ่ครับนายช่าง
นะครับ
จะมีแบรนด์อีเต็งนี่บ่
ครับอะไรแบบของอีเตงครับ
โอ้คันเห็นอันนี้เป็นฝีมือพวกเจ้าเลย
ครับ
โอ้แต่ลงหลายนี่อันยี่ห้อนี่ก็บ่ธรรมดาเลยนะ <laughs> นี่ครับ มาเด้อพี่น้องมีลูกมีหลาน อยากเรียนพิณ อยากเรียนอีเต็ง หรือ อยากซื้อไปประดับบุญญาบารมีแม่นบ่จะว่าผู้บางคนก็ซื้อไปประดับบารมีก็มีเด้
นะครับ
แกะสลักจากไม้พยุงหรือไม้ที่เป็นมงคลเขาเอิ้นนะ ไปประดับบารมี ไปประดับบ้านประดับซอง เสริมบุญญาบารมีก็มาได้เลยครับ ติดต่อประสานงานได้ที่ศูนย์ภูมิปัญญาชาวบ้านอีเต็งไทยชัยภูมิครับ ก็โดยหัวเรือใหญ่ก็คือคุณพ่อด็อกเตอร์โสโชค สู้นวลตัด กับครูเบิร์ตนะครับเนาะ นี่บรรยากาศของโรงงานเพิ่น ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวขาว ตำบลชีลอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ พี่น้องสนใจสั่งจองได้ครับ เอาเป็นภาษาราชการปัจจุบันนี้เนาะ พิณโป่ง พิณโป่งไฟฟ้า หรือ
เต็งโบราณ
พิณไฟฟ้าหรืออีเต็งโบราณ จัดให้ได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเด้อ อยู่นี่ละ นี่นายช่างของแท้แน่นอน เบิ่งฝีมือแล้วบ่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่ เห็นจนขนคิงลุกไหม งามหลาย อ่อนซ้อนหลายครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไปทำพาเบาได้คือเก่า อีเต็งไทยชัยภูมิ ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยครับ สวัสดีครับ